สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี เอ Channel เหมือนเดิมนะครับผมมื้อนี้ได้ตำเล็บมือนางนะครับผมแม่นตีนไก่นะเล็บมือนางนะครับผมแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องนะครับผมคือยากครับผมไล่ล้อมไปด้วยกับปูอัดกับอ่าทอดมันปลานะครับผมแม่บ้านเพิ่นจัดให้คือเก่านั่นแหละครับผมมาแซ่บๆน้ำกันบ่ต้องเว้าหลายนะครับผมมันเสียเวลาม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 าพี่น้องมา เป็นข้าวสวยได้ครับ <laughs> ข้าวเหนียวบะมี่โอ้ยมาแต่ขายของดึกครับพี่น้องมาเดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นสิมากินน้ำแต่ว่ากะ อยากอายคือเก่าแล้วครับมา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  คนจัดเฮาอยู่นี่ได อืม อืม เก้าแล้วครับนิ้วยังบ่ทันดีปานใด พี่น้อง อือ กุ้งสะดุ้งน้ำฮ้อนครับ อืม มามามา ขอบคุณค่ะ เด็ดครับเด็ดมือนี่ อันนี้ปูอัดครับ อืม อืม ผัก ผักอย่างไรเนี่ย
ผักคอส
ผักคอสครับคอสไปเลย
คอสคอส
คอส
คอสซื่อๆนะ
โอ้ยว่าสิเบาไทย <laughs> เอาใช้นิ้วจกนะใช้นิ้วจกเนี่ย จกตำบักหุ่งขออนุญาตใช้นิ้วจก อืม อืม อืมพี่น้องเล็บมือนางครับอันนี้คือของห้องเล็บมือนางเนาะเรามันตีนไก่เลยเล็บมือนางที่ถอดกระดูกออกนะครับ อืม
ว่า
อืม
กิน
ตีนไก่แล้ว อืม ป๊าด หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้องกันเด้อครับ เต็มถ้วยเลยมื้อนี้เต็มจานมาพิษ อืม อืมผักอันนี้มันแซ่บครับพี่น้อง บกขมเนาะผักนี่ กินกับแบบนี้โอเคเลยครับ ถือว่าแซ่บเลย คำใหญ่ๆเลย <laughs> ตีนตีนไก่ครับ อืม ครับอืม อืม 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 อืมทอดมันปลาครับ อืม อืม เห็นปะ ใส่บักพริกบักหลายพี่น้องเอ้ย ได้ไหมบ้านเผ็ด อืม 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 ผักนั้นแซ่บครับพี่น้อง กินแบบนี้เข้ากันดี นะครับ อืม แซ่บดีเอามาพันเลยครับ อืมอืม เหลือ อืมครับเดี๋ยว ขาดอยู่อย่างหนึ่งคือบักสตอครับพี่น้อง เพื่อจะขายของแล้วย่างกลับไปอ่ะบ่ทันแล้วบักสตอครับ กุ้งไหม ไม่เอา อืม แซ่บครับ แซ่บๆเหมือนกันนะครับ อืม นิ้วนิ้วผมยังบาถนัดปานใดนะครับเนาะมันเจ็บอยู่ <laughs> ก็เลยต้องใจแบบ ขอโทษขออภัยพี่น้องแล้วกัน <laughs> อืม ครับ ตีนไก่ ขึ้นยากครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกัน สดก่อนนะครับ ว่านิ้วบ่อยากถนัดปานใด อืม อย่างนี้เลย
ควบคุมกัน
พักก็เข้ากัน เนาะ อืม
กุ้งตัวน้อย
อืม เอาไหม หวาน หวานเจี๊ยบ <laughs> ได้การได้การ เข้าท่า
เป็นขนมจีนนะลูก
อืม
อืมมันหน่อย
ขนมจีนครับ ขนมจีนเพื่อเส้นน้อยเนาะ ทำใหญ่ๆครับพี่น้องแซ่บๆแล้วกันเด้อ หลังเลิกงานครับมื้อนี้ เลิกงานแล้วจะมากินครับพี่น้องจะมาพอพี่พ่อน้อง <laughs> แซ่บๆน้องกันครับ อืม ครับครับ
อืม
อืม ผักนี้แซ่บครับ ผมมีความรู้สึกว่ากินกับ ตำอันนี้แล้วมัน แซ่บ อืม มันบ่ขม อืม อืม ใช่ปะ
เริ่มเผ็ดละค่ะ
<laughs> ผมเป็นคนตำเองครับจานเนี่ยนี่
อ๋อ
ลูกมาอยู่ครับอยู่กันสองคน <laughs> สองเท่าครับผม แบบแซ่บน้ำกันครับมื่อนี้โอ้กลับมาบ้านกันเงียบเหงาคิดฮอดลูกครับ ลูกกับคิดฮอดพ่อกับแม่คือกัน <laughs> อืม หวานหวานแซ่บครับ อืม อืม โอ้ครับดูครับเมนูนี้ก็ถือว่าแซ่บคือกัน เนาะ พี่น้องเอาไปลองแซ่บๆน้ำกันนะครับเด้ออยู่เฮือน ผมว่ามันเข้าท่าอยู่ อืม ดังจับไปนึง
อร่อยละ
อืม อืม ผมมักอยู่ครับผักอันเนี้ยแซ่บอีหลี ลองเอาไปกินมั้ยเนาะ อืม มันเข้ากันมาก นะครับ อืม เอาพี่น้องเลยแซ่บๆน้องกันครับ เกียงมิลิน เอาละครับพี่น้องโอ้ได้ตำตีนไก่เนาะมาตอนพี่ตอนน้องมือนี้ครับผมแซ่บๆนำกันครับ อีพ่อเอ้ชาแนลนะครับผมกับสีภรรยาคือเก่าละครับผม มื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมนำมาตอนพี่ตอนน้องแล้วก็สิขอตัวลาละนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับผม อีพ่อเอ้ชาแนลจะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ